ค่ะโอลิเวอร์ค่ะวันนี้ค่ะ เปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่ค่ะร่วมกับแคมเปญ Gen Z เลยอยากให้พูดถึงวันนี้เลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับวันนี้เราเปิดตัว แคมเปญ My Plan with You นะครับจาก True d t a c 5G นะครับแล้วก็เราได้พรีเซนเตอร์นะครับที่เข้ามาสู่ครอบครัว True ของเรานะครับ วันนี้อบอุ่นมากนะครับ ครั้งนี้นะครับจะเป็นแพ็กเกจใหม่นะครับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับในวงการ telecom นะครับที่เราสามารถที่จะให้ลูกค้าของเราเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยน plan นะครับหรือมีสิทธิประโยชน์นะครับที่สามารถที่จะให้ลูกค้านะครับในกลุ่ม Gen Z เนี่ยได้อย่างโดดเด่น แล้วก็มีความสุขยิ่งขึ้นนะครับ True เชื่อมั่นว่านะครับการทำแพ็กเกจโทรศัพท์สมัยนี้เนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจลูกค้านะครับเป็นที่ตั้งนะครับแล้วเราก็ได้ น้องๆนะครับซึ่งเป็นขวัญใจของคนยุคใหม่นะครับมีแฟนๆวันนี้ อบอุ่นมาก
ขอบคุณมากครับหนาแน่นเลยครับ
นะครับ หนาแน่นมากนะครับถ้าเกิดอยากจะให้คนทางบ้านมาเห็นตรงนี้เราจะรู้เลยนะครับว่ามีคนรักเจมีไนน์โฟร์ทเยอะมากนะครับ เจมีไนน์โฟร์ทเป็น ไอคอนของ generation นี้นะครับ ก็ทาง True ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ได้ครับ
ที่ต้อนรับน้องๆทั้งสองคนเข้ามาอยู่กับครอบครัว True ของเรานะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ก็อยากให้โอลิเวอร์เชิญชวนเข้ามาเป็นครอบครัว True หน่อยค่ะ
ให้น้อง
ค่ะน้องๆก็ได้แบบพูดถึงความรู้สึกดีกว่าว่าค่ะพอเปิดตัววันนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
อ๋อได้ครับ ก็ครับก็ดีใจมากเลยที่ปีนี้เป็นปีที่สองผมแล้วครับที่ได้เป็นครอบครัวของกับ True dtac ครับก็ดีใจมากๆที่ทาง True ให้เกียรติเลือกผมเป็นอีกปีหนึ่งแล้วก็ปีนี้เสริมทัพด้วยเจมีไนน์ด้วยครับก็ดีใจที่ครอบครัว True ขยายใหญ่ขึ้นครับแล้วก็มีพี่ๆอีกหลายคนในค่ายผมเหมือนกันที่อยู่ในครอบครัว True dtac เหมือนกันก็ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่เป็นรุ่นพี่นิดนึงอะไรเงี้ยยินดีต้อนรับทุกคนครับแล้วก็อยากเชิญชวนแฟนคลับทุกคนนะครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น Gen Z หรือ Gen ไหนนะครับ มาอยู่ในครอบครัว True dtac ด้วยกันนะครับ
ครับผมผมเองก็เป็นลูกค้า True มานานแล้วเหมือนกันครับผมแล้วก็ได้ไม่ใช่แค่เน็ตโทรศัพท์เน็ตบ้านอะไรพวกนี้ True Vision อะไรพวกนี้ผมก็ใช้หมดเลยแล้วก็เป็นลูกค้าของ True เองอยู่แล้วแล้วปีนี้ได้มีโอกาสมาเป็นเรียกว่าอะไรเป็น ตัวอย่างของคนเป็น Gen Z แล้วกันครับผมก็เป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับ True ครับ
เรียกว่าจากคนที่เป็นคนใช้มา
มาเป็น
เป็นพรีเซนเตอร์
ครอบครัวแล้ว
เออเป็น user มาก่อนตอนนี้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ ภูมิใจครับ <laughs> ภูมิใจ แล้วก็นี่ก็เห็นได้ว่าTrue d t a c นี่ดีจริงๆด้วยเพราะว่าจริงๆคนหลายๆคนก็ใช้ครับผมแล้วก็คนที่เดินทางมาจากต่างประเทศก็ใช้ของ True d t a c เยอะมากๆครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผม